อืม นี่เห็ดนะจ๊ะ อืม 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 สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องกินกับมิลา Eat-With-Mira Channel สำหรับ อี พี นี้นะคะ นี่เลยค่ะ หนูมิลานะคะ ก็มีเป็นแกงหน่อไม้ค่ะ อร่อยๆนะคะ ใส่ลูกโดดแล้วก็ใส่ใบโหระพานะคะ รวมไปถึงใส่ใบชะอมด้วยเนาะ ใบชะอมก็คือผักขาเนาะบ้านเราค่ะ น่ากินมากพี่ๆ ก็คือแบบวันนี้จัดมาจานใหญ่มากเลยนะ ไปค่ะ แซ่บๆด้วยกัน อ๋อ อันนี้ก็จะมีใส่แบบ ผักที่บอกเมื่อกี้เนาะ แล้วก็เป็นพริกนะคะ อือหือ นี่เลยจ้ะ ใส่เห็ดด้วยนะคะ ก็จะมีเห็ดเข็มทองกับเห็ดออรินจิค่ะพี่ๆ อืม อร่อยมาก นัวมากค่ะ แล้วก็จะมีข้าวสวยนะคะ ร้อนๆค่ะทุกคน อือหือ ขออนุญาตกินเลยนะคะ ไปค่ะ อืม นัวค่ะ ใส่น้ำใบย่านางด้วยนะคะ ไปค่ะ คำแรกของเรา อืม ไปค่ะ หอม หอมใบแมงลักนะคะ อืม ข้าวตามทุกคน อืม แซ่บหลายจ้ะ นัวมาก ไปค่ะ นี่เห็ดนะจ๊ะ อืม อืม ตอนเด็กๆนะคะ เข้าสวนไปหาหน่อไปหาหน่อไม้ ไม่ได้เข้าป่านะ เข้าสวน <laughs> เพราะว่าปู่เขาจะมีสวนค่ะ แต่ก่อนก็จะไปขุดหน่อไม้กับพี่สาวอะไรอย่างนี้ มาแกงกิน อร่อยอร่อยค่ะ เวลาที่แบบแกงหน่อไม้สดมันหวานเนาะ อืม เมนูกลับบ้านต้องได้กินเมนูแรกนะคะ ที่ยายทำรอนะคะ คือแกงเปิดหน่อไม้ค่ะ ทำอร่อยมาก นี่ค่ะ ไปค่ะ อร่อยด้วยกันเด้อแซ่บๆ อืม เหมือนเดิมค่ะ ใหญ่ๆพูนๆ จานนี้ลึกมากนะพี่ๆ <laughs> ของจริงนี่คือเยอะมากจ้ะ อันนี้ว่าชิ้นแบบ หน่อไม้เล็กแล้วนะ เวลาตัก อย่างลำบากนิดนึง อืม อืม สดน้ำอะค่ะ อืม น้ำย่านาง กับน้ำปลาร้านัวๆจ้ะ เข้ากันดีดี ใช้ปลาร้าต้มสุกนะจ๊ะทุกคน ไปค่ะ อืม อร่อยมาก อืม ลืมให้พี่ๆดูเลยอะ ใส่ปากอย่างเดียว <laughs> เสร็จจนลืมโชว์กล่องจ้ะ ไปค่ะ อืม แต่ก่อนเนาะ อยู่อีสาน ข้าวแบบแทบไม่ต้องซื้อ เดินไปทุ่งนาเดินไปสวน ก็มีของกินจ้ะ ให้พี่ๆดู เห็นไหมเนาะ ไปจ้ะ อืม อืม อร่อย กินเอากินเอาปลานี้ยังเพิ่งจะเคิงจานเองจ้ะ <laughs> จานใบใหญ่จริงทุกคน อืม สุดยอดอีหลี ไปค่ะ อืม บางคนอาจจะไม่ชอบ หน่อไม้เพราะกลิ่นของเขา แนะนำค่ะ ฝานเสร็จปุ๊บ หั่นเป็นชิ้นแล้วใช่ไหมคะ หนูจะไปต้มใส่กับเกลือ สักประมาณ สองสาม น้ำจ้ะ กลิ่นหืนๆก็จะหายหมดเลย กลิ่นหืนน้ำใหม่อ่ะ อืม แต่ความหวานยังคงอยู่นะทุกคน ไปค่ะ อืม จริงๆชอบแกงเปิดมากกว่านะ แต่ว่าวันนี้อยากซดน้ำ <laughs> ก็เลยทำแบบน้ำแบบน้ำจ้ะ ปกติแกงเปิดมันจะแบบเป็นน้ำเหนียวๆน้อยๆเนาะ ไม่ไม่เยอะ ใส่น้ำไม่เยอะ อืมหอมปลาร้าหอมใบย่านาง กินแล้วมันเข้ากันเข้ากันพี่น้อง อืม ไปค่ะ อืม ไปค่ะ ลงน้ำนะ ไปค่ะพี่พี่อืมทำหมักไง <laughs> อืมปากหน่อยทุกคน ซ้ำนี่ก็ถือว่าคำแย่ค่ะกูเดซับอีหล่าลวนปาก อืมเด็ดมาก ลองใส่เห็ดแล้วด้วย แล้วอร่อยอ่ะ อืม กินสลับเมนูกันไปนะทุกคน แล้วแต่ว่าตอนนั้นไปตลาดเดินไป ได้ของเอียงจากห่านผักมาจ้ะ <laughs> มีหนึ่งที่หนูชอบกินมาก เมนูหนึ่งอะ ดักแด้ทุกคน ดักแด้กินกับข้าวเหนียว อย่างนี้เลยจ้ะ อืม ต้องเขาทางข้าง เดี๋ยวหก ไปค่ะคำสุดท้ายจ้ะทุกคน อืม ข้าวก็หมดพอดี ช่วงนี้กินเป็นน้ำขวดนะคะ ไม่ได้เทใส่แก้ว ขออนุญาตนะคะ อีกนิดนึง ไม่ว่ากันนะคะทุกคน <laughs> ช่วงนี้กินแบบว่า กินแบบมันมีแบบว่าขวดน้ำแยกเนาะ มันก็จะกิน ช่วงนี้กินน้ำขวดค่ะทุกคน โอเคค่ะ มีใครชอบคลิปนี้บ้างไหมคะ เชื่อว่าเป็นเมนูโปรดเมนูเด็ดของใครๆหลายๆคนเนาะ โดยเฉพาะคนอีสานนี่แบบ อย่างนี้เลยค่ะเนาะ โดยเฉพาะใส่น้ำย่านางกับน้ำปลาร้าหอมๆนี่คือแบบเข้ากันมาก จังหวะที่แบบว่าเอาชะอมกับเอ่อใบแมงลักเนาะ ผักอีตูเนี่ยใส่เข้าไปในหม้อนะคะ หอมมากทุกคน เด็ดมากนะคะอาใครหิวตามนะคะ ก็แวะตลาดได้เลยนะ ซื้อหน่อไม้หวานมาต้มกินกันนะคะ <laughs> สำหรับ อี พี นี้นะคะ ขอบคุณพี่ๆทุกคนนะคะ ที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากเอ็นดูนะคะ กับช่องกินกับมิราเนาะ Eat-With-Mira Channel ด้วยนะคะสำหรับวันนี้หนูมิราขออนุญาตรอลาไปก่อน <laughs> เห็นไหม ยังพูดไม่เก่งมากค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่ อี พี หน้านะคะ